ก็มึงอะมาใครพูดอะเออพูดกันอยู่สองคนนี่เฮียใครจะแซะอะ
จริงป่ะตั้มน้อง
กูจะไปบอกนู่นว่าสะพานอยู่ข้าง
จริง
เห็นปะเห็นปะเนี่ยเดี๋ยวพอพี่ชื่อแจ็ค
หลังอะแซะกูอะ
คือ
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละพอพอชื่อพี่
ลังเล
ชื่อแจ็คอะมันก็ ลังเลไง
มันมีความลังเลในตัวอยู่แบบเนี้ย
ธรรมดา แต่แล้วพี่ลองชื่อบูชื่อหลุยดิ
อุ้ย พร้อมดิสุพัฒน์ดิอะไรอย่างเงี้ยแฟงอย่างเงี้ย
เอาเลยแหละ คืนเดียวเลยแหละ คืนเดียวเลยแหละเวทอย่างเงี้ยเออสุพัฒน์อย่างเงี้ยแฟรงค์อย่างเงี้ยเอาเลยแหละไม่ลังเลกูกูพูด
<laughs> พอ
อ่ะ
จริงไม่ลังเล
พร้อมเฮลพร้อมเฮล
พร้อมพร้อมพร้อมไปทุกที่แต่ถ้าเป็นแจ็คอะเอ้ยแป๊บนึงกูติดตรงนั้นว่ะไอ้เหี้ย
พร้อม ไปคิดก่อนคิดก่อน
สัตว์เอ้ยเอ้ย
เอ้ยติดตรงนั้นมาไอ้เหี้ย เอ้ยกูติดตรงนั้นว่ะไอ้เหี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกูเหี้ยเดี๋ยวกูติดตรงนั้นมา
แล้วแล้วแล้วถ้า แล้วถ้ามาเฟีย
กูติดตรงนั้นมาไอ้เหี้ย
มาเฟียอย่างตั้มแล้วแบบว่าเรามีความลังเลมันควรจะกำจัดยังไง
เอางี้คำว่าแจ็คเอาไว้เอาไว้ที่หลังดีกว่า
มาเฟียอะไรไม่มีหรอกไม่มีหรอก
เอ้ยไม่เอ้ยฟังก่อนดิ
ตั้มจริงอะ จริงป่ะคำว่าแจ็คเอาไว้ที่หลังดีกว่านะตั้ม
จริงจริงจริงครับอันนี้แค่เห็นก็รู้แล้ว
ไม่ฟังก่อนฟังก่อน แล้วถ้ามีความลังเลอย่างนี้มาเฟียว่าจัดการกันยังไง
ไม่ใช่มาเฟียไม่รู้
มีมีเขาแนะนำแนะนำได้ไหม
ไม่ใช่มาเฟียอันนี้อันนี้มันอยู่ที่อยู่ที่ใจมันไม่อยู่ที่เกี่ยวมาเฟียมันไม่ใช่มาเฟียอยู่ที่ใจ
ถูกมันไม่ ถูก คนปกติเขาคุยกันรู้เรื่องไม่ต้องมาเฟียหรอก
ตั้มเนี่ยคุยกับกูว่าเออกูจะไปอยู่เดวเฮดไหมกูไม่ไปกูบอกมันไม่ไปกูจะอยู่
ไม่ได้
อืม
แล้วเฮดกูก็พูดตรงๆเห็นปะ
ไม่ได้ลังเล แต่ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปเข้าไปคุย
แต่ถ้าเป็นแฟรงค์ล่ะตั้มถ้าเป็นแฟรงค์ล่ะ
ไปป้าบไม่ต้องคิดอะไรเลย
แล้วถ้าเป็นสุพัฒน์ล่ะ
โอ้โหรายนี้ก็เหมือนกัน
แล้วถ้าเป็นเวทล่ะ
ตอบรับอย่างไว
อุ้ยแล้วถ้าเป็นหลุยล่ะ
แล้วแล้ว ยังไงเดี๋ยวจุกไม่ไม่สู้เลยเหรอ จุก
มันสู้ไม่ได้เดี๋ยวเรื่องมันเรื่องจริงไงก็
สู้เฮียสู้เฮีย
เอาแล้วแล้วแล้วจุกติดอะไรอยู่เหรอครับตอนเนี้ยคุณจุก
มันเรื่องจริงไง
อะไรไม่ได้ตีก็ยังไม่คุยกับเขามึงเข้าใจคำว่ายังไม่คุยป่าวะเฮ้ย
มันมันพูดไม่ได้เนาะขอโทษที่
มันยังไม่คุยมันยังไม่
เนี่ยกู
ขอโทษที่
คุย
ไอ้ตั้มมึงเชื่อว่าเนี่ยมันพูดกูอย่างเงี้ยมาประมาณครึ่งปีอะ
โอ้โห
ก็มันยังไม่คุยก็แต่รอคุยก่อน
แต่ถ้าเป็นแฟรงค์ล่ะตั้ม
ลำบาก ไปแล้วรอเฮียอะไรอะครับ
ถ้าเป็นสุพัฒน์แฟรงค์มาชวนเราไปตั้งแก๊งกันไหมล่ะ
อ่ะรอเฮียอะไรอะครับไปดิครับ เดี๋ยวเว้นนำเองจุกพร้อมตามครับผม
อืม กูว่ามึงเคยเห็นจริงจริงกาลาดของโฮปป่ะตั้มเคยเคยดูป่ะผ่านๆป่ะ
เออ
เคยเคยเห็นครับ
อ่ะกูตั้งแต่ตอนนั้นอะมึงคิดดูดิว่านานป่ะ
จอ โอ้โห
มึงคิดดูดิตั้งแต่มึงยังบูมบูมอ่ะจริงจริงป่ะ
โอ้โห เดิน
โห
เดินเดินไปหาแล้วก็ก็อยู่อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอตอนนั้นอะแต่ว่าไม่ไม่ไม่
อยู่เล่นอย่างเดียวไงอยู่เล่นอย่างเดียวแต่ว่าพอหมดปุ๊บก็
ไป
ที่ไอ้นี่อยู่อะมึงคิดดู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวขอกลับไปคุยก่อนนะ
แก๊งในเมืองร้องระงมอะเวทลั่นซ่อมไฟอะเดี๋ยว ตอนนั้นที่จุกมา
จุกยังไงเนี่ยจุก
อะไร
จุกอย่าจุกอย่า dead air อย่างงี้ไม่ได้ดิ
กูเด็ดแอร์ที่อะไรล่ะแล้วไม่พูดที่อะไรกูบอกกูยังไม่คุยเออ
พูดหน่อย แล้วทำไมถึงไม่คุยอ่ะมันแล้วคุยตอนไหนอ่ะคุยตอนไหน
ก็กูยังไม่คุยกูยังไม่ได้เข้าไปเขาไปเก่งเมือง
มึงไม่เข้าไปเดือนไหนวะกูอยากรู้มึงคุยกูแต่จริงกันหลาดเดือนไหนที่มึงไม่เข้าไป
ไม่ใช่ ก็ยังไม่เข้าไปคุยกับเขาอะไรเงี้ย
อะ เดือนไหนที่มึงไม่เข้าไป
เดี๋ยวไม่ไม่ได้สามสี่วันนี้มาป่วยเนี่ยเฮ้ยกูสังขารยังลุกจากเตียงยังไม่ได้เลยเว้ยกูจะไปคุยกับเขายังไงวะ
นี่ไอ้ เราไม่ได้คุยกันมาตั้งนานเดี๋ยวดูแลเธอบาดี
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งฟื้นกูเพิ่งฟื้นมาเนี่ยแต่กูจะกลับไปเป็นไข้แล้วเนี่ย
อ่า
กลับไปตัวร้อนอีกแล้วเนี่ย
อ้าวเป็นนะป่วยป่วยเรื้อรังนะอย่างงี้
อ่าอย่างเงี้ยเนี่ยพอคุยกูแล้วมันมีชอบมีอย่างเงี้ยเออกูขอโทษแล้วกัน
ป่วย
กูไม่ได้เกี่ยว
ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะกูขอโทษไอ้เหี้ยถ้ากู
เออ
ไม่ได้เกี่ยวกับคุยไอ้เหี้ย
ทำให้มึงลำบากใจอ่ะกูจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วถ้ากูทำให้มึงลำบากใจอ่ะโอเคเปล่า
กูไม่ได้เกี่ยวกับคุยไอ้สัตว์กับกูบอกว่ากูยังไม่ได้คุย
ไม่กูพูดกูพูดถึงเรื่องอะไรมึงป่วยเหรอไม่เกี่ยวกูถามว่าทำไม
เออ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่า
ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะทำไมมึงไม่ทำที่มึงบอกกูอ่ะมึงจะไปทำมึงไม่ทำล่ะ
เออ เออ
มึงมาลังเลอะไร
ปีไหน
เออโดนดิมึงโดนดิ
กูถามตั้งแต่ชิงกาลาดเนี่ยมึงจะบอกว่ามึงป่วยกาลาดเหรอไม่ได้ป่วยนะน้ำก็เต็มที่นะ
อะไรไม่ป่วย
เออ
ไม่แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์เนี้ยเดือนเนี้ย
เออ ก็แสดงว่ามึงลังเลกับกูไงแต่ถ้าเป็นคนอื่นมึงก็ไม่ลังเลไง
เดือนเนี้ย อะไรลังเลอะไรอ่ะ
เออ
อ้าวถ้าคนไม่ลังเลเนี่ยอย่างไอ้ตั้มเงี้ยมาชวนกูกู
ลังเลอะไรอ่ะ
เออ
ก็ไปเลยรอบแรกมาชวนเข้าได้ไหมกูก็เล่นน้ำมันเฮด
เออ
ไม่ใช่
มีอะไรงงไหม
เออ
ก็มันก็เป็นตอนนั้นมันยังมีภารกิจอยู่ที่นั่นเนาะ
ครับ ครับโอ้ยอย่างว่าแหละภารกิจที่นี่มันสำไอ้ที่นั่นมันสำคัญกว่า
มันไม่ใช่
ก็บอกแล้วว่าคำว่าแจ็คเอาไว้ที่หลัง
มันไม่ใช่ไอ้สัตว์ก็ตอนนั้นกูเอาเอาพูดตรงๆก็ตอนนั้นก็กูอยู่ยังอยู่จุดนั้นอยู่ไงตรงนั้นอยู่ไงเออ
แล้วตอนนี้มึงไม่อยู่เหรอตอนนี้มึงก็อยู่ดิ
มัน
ไม่ใช่ก็ตอนนั้นมันมันยังมันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่ม
ตอนนั้นมันไม่เล่นโรงเรียนอยู่นะเว้ย ตอนนั้นกูเห็นมันมาเล่นโรงเรียนอยู่อะแล้วก็ไม่เคยเจออีกเลย
เอ้ยเดี๋ยวจบชิงแลนด์ด้วยเดี๋ยวว่ากันนะเว้ยเดี๋ยวจบชิงแลนด์เดี๋ยวกูไปขอ
โหตั้งแต่ชิงแลนด์เลยเหรอโห
เอายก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 เรื่องนี้ก่อนยกเรื่องนี้ก่อนออกก่อนตรงเนี้ย
ไอ้ตั้มยังไงตั้ม ยังไง
เบอร์สองเบอร์สอง
ยังไง
สภาเอาค่อยมาเบอร์หนึ่งโอเค
มึงว่า คนแบบเนี้ย คนแบบเนี้ยยังไง ถ้าสมมติว่าเราเป็นเพื่อนกันอะ
เฮ้ยมึงจบ ไปเออรู้แล้วก็รู้แล้ว
ถ้าเราเป็นเพื่อนกันล่ะเราเป็นครอบครัวเดียวกันอะเราเป็นรักกันอะ
มันมันจบเถอะให้มันจบให้มันจบตรงเรื่องนี้เออเดี๋ยวมันก็แบบรอคุยอ่ะ
เรารักกันเหรอใช่ตั้ม
อืม
ถ้าเรารักกันจริงอะเราจะไม่ลังเลใส่กันเว้ย
เออ เออมึงจะมาพูดชกกันทำไมวะเออมันก็ยิ่งคิดเยอะอีกแล้ว
กูไม่ชกกูไม่ชกกูเอาเลยกูไม่ชกอยู่แล้ว
เออ
ไม่ก็จะมารอก่อนมันจะไม่ถึงเวลาเออ
คือตอนนี้โดนแยบอยู่ไม่รู้เหรอ
กูไม่ชกกูอัปเปอร์คัตมึงอยู่ตอนเนี้ย
การหลบก่อนเดี๋ยวขอหลบเดี๋ยวขอพักเวลาก่อน
มึงมีเวลามาเยอะแล้วแปดเดือนแล้วจุกจะแปดเดือนแล้วเนี่ย
อุ้ย
เอานับเลย
มึงคิดกูไม่นับเหรอ
มึงนับทำไมมึงนับทำไม
ผมผมไปเอาสวัสดิการแป๊บนึงนะ
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนพูดใส่กันอะไม่ควรนับเหรอ
โห เหี้ยมัน
ฮะ
ไม่ใช่เอ้า
เป็นเหมือนแบบว่า
เอางี้ถ้ามึงอยากไม่ให้กูสนใจกูก็ทำได้จุก
ให้ความหวังมืออะ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเออก็รอคุยก่อน
มึงรับปากได้ทุกคนอะยกเว้นกูอะแค่นั้นเอง
อะไรแล้วแต่เอาอีกแล้วอีกแล้ว ไม่เอาตอนนั้นดิไม่เอาตอนนั้นเอาไม่เอาตอนนั้นดิ เอาตอนนั้นตอนนั้นมึงบอกว่าอะไรมึงบอกว่าเอ้ยกูบอกมึงว่าเออเดี๋ยวกูทำเล่นกับเวทก่อนเพราะเวทมันเพิ่งเริ่มถูกไหม
อ่ะแล้วเลิกเล่นยังอ่ะเลิกเลิกเล่นยังเลิกแล้ว
อ้าวอ้าวแล้วแล้วอ้าวแล้วมึง
เลิกแล้ว
อ้าวแล้วมึงว่าอะไรแล้วมึงพูดกูว่าอะไรอ้าวเดี๋ยวกูไปขอลุงมึงบอกว่าเดี๋ยวมึงพูดว่ามึงเดี๋ยวไปขอลุงให้มึงพูดอย่างงี้
เลิกแล้ว
ตอนกูตอนกูบอกว่าที่กูบอกว่าเดี๋ยวที่จะให้มึงไป
ขอแล้วไงกูขอแล้วไงกูขอให้อยู่ผมได้ไหม
พาแกงเวท ตอนไหนครับตอนไหนครับตอนไหน
กูขอผ่านโทรศัพท์
เห็นป่ะ มึงเอาเรื่องอะไรมาพูดก็ไม่รู้เรื่องต่อหน้ามึงก็ไม่พูดเลย
เราเล่นเราเล่น เราเล่นเราเล่นไม่คือเรื่องเอาเงี้ยกูไปพูดได้ว่าเอ้ยไอ้จุกมาอยู่ผมได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่ามึงต้องเคลียร์ตัวเองก่อนว่าเอ้ยลุงมึงต้องบอกเป็นเป็นตัวมึงก่อนที่จุดประสงค์ของมึงอะว่ามึงอยากมาอยู่กูต้องถามใจมึงก่อนว่าใจมึงอยากมาอยู่กูหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ้าวมึงก็ไปขอมึงอะมึงก็ไปขอไอ้กูเด็กเหมือนที่มึงพูดมาวันนั้นอะถ้ามึงบอกว่าตั้งแต่เรื่องวันนั้นอะ
อะไร
วันนั้นอะเออเดี๋ยวกูไปขอลุงให้จบมึงบอกกันแหละถ้ามึงบอกบอกได้บอกว่ากูกลัวลุงอะ กูอะไม่ได้กลัวใจกูไม่ได้ลังเลแต่กูอะมึงก็มึงรู้ไหมว่ากูกล้าเข้าหาไปคุยกับคนใหญ่คนโตอะกูคุยไม่เป็น
เออ
แค่นั้นแหละที่กูยังไม่ยังไม่ค่อยเข้าไปคุยหาใครอะ กูกลัวแบบเขายิงคำถามมาแล้วกูตตันตอบไม่ได้แล้วเขาหาว่ากู นู่นนี่นั่นไง
ไม่ถ้ามึงบอกว่ามาอยู่กูเขาจะมีคำถามเลยเขาก็ไม่น่าไม่หรอกมั้งใช่ปะล่ะ
ก็กลัวก็กลัวแบบมีคำถาม shot feel อะดิ
แต่แจ็ครอจุกมาตลอดเลยอะ
เอาไปเศร้าเอามึงมึงบทเศร้าเหรอ
แจ็คจำได้อะ เอา
แม่นาคเหรอ
ตั้งแปดเดือนแจ็คยังจำได้อะ
จะเล่นที่ไหนเอาตัวเองก่อนมาก็เดี๋ยวรอคุยก่อนผมคุยผมคุยอะผมคุยผมคุยผมรอผมรอไอเนี้ยให้ผมไปใครไปคุยกับลุงก่อนว่าลุงอะแกอยู่ฟรีดอมผมมาไม่เข้าฟรีดอม เดี๋ยวโดนกระทืบฟรีดอมอะ มันจะไม่เหมือนเดิมการกลับมาไม่เหมือนเดิม อ้าวยังไงนี่ จบเนาะเรื่องนี้น่าเคลียร์ หรือหรือยังไง
ไม่แต่แต่แต่เพื่อนมารอไงก็ลองเคลียร์ดูดิ
เออก็รู้ว่ารอก็ก็ก็รอเหมือนกันรอไปคุยกับเขาเหมือนกัน
เนี่ย แปดแปดเดือนอะ ไม่แต่คนอื่นมันมันมันลืมไปแล้วเนี่ย
ย้ำนะแปดเดือนนี่
เอาจริงโอ้โหมันนานนะเว้ยแปดเดือนอะ คนพูดไม่จำอะคนฟังไม่เคยลืมอะ
คำพูดไม่จำคนฟังไม่เคยเลยนะ
แล้วกูถามหน่อยว่าตอนที่มึงไปอยู่ไอเวทอะทำไมมึงกล้าไปขอวะ
อันไหนไม่ให้มันทำแก๊งก็อยู่เครือนั้นไง
อ่า เออมึงยังกล้าไปทำเลยแล้วทำไมมึงมาขออยู่กูเนี่ยทำไม ถึงไม่กล้าวะ กูไม่เคยอยู่เครือนั้นเหรอ
ไม่กูกล้ากูกล้าคุยแต่กูเออตอนเนี้ย
ไม่ไม่กูถามมึงเนี่ยกูไม่เคยอยู่เครือนั้นเหรอ
อยู่ เอาละดราม่าแล้วเว้ยโอ้เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็ดราม่ากูอีกแล้ว
เออ ทำไมมึงกล้าคนอื่นวะทำไมกูไม่กล้าวะเป็นเพราะอะไรวะ มันทำไอ้ยหรือว่ามันเป็นกูวะ
ไม่ใช
หรือว่ามันเป็นเพราะกูหรือว่าไงวะกูไม่เข้าใจวะ
่ ไม่ใช่ก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็จะรอคุยอยู่รอคุยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้ว กูถึงถามมึงได้ไงว่าถ้ามึงบอกว่ามันเป็นคนในเครือแล้วกูไม่ใช่คนในเครือเก่าเหรอหรือว่ายังไง
ยุกระจูแม่แต่หมายถึงว่าถ้าถ้าสถานะสถานะตอนนั้นน่ะก็คือ
ก็อ่ะก็แค่แจ็คเอาไว้ที่หลังก็แค่นั้นก็จบ
ไม่ใช่ไม่ได้พูดอย่างนั้น
ได้เดี๋ยวครับพี่
สถานะตอนนั้นคืออะไรรู้ไหมคือตอนนั้นกูก็เล่นอยู่กับไอ้เบส
พี่จำผมได้ไหม
ใครอะ
เราเคยเจอกันที่
ตอนนั้นน่ะอยู่กับไอเวสตอนนั้นน่ะ
โอจีอะพี่
จริงว่ะ
เออ
โอ้นานมากนะ ขึ้นเลยปะครับเนี่ยคุณแจ็ค อันนี้ใช่คุณจุกใช่ไหมนี่
ครับเฮียสวัสดีครับ
คุณนะขออนุญาตนะ จุกอ๋อจุกกูใช่จริงด้วยโอ้โห
ครับ
ผม เอฟ ซี คุณนะคุณรู้ไหม
ลุงตาต้าครับว่าง
โอ้พี่ผมก็เอฟ ซีพี่เหมือนกันครับพี่
ว่าไงลูก โอ้ขอบคุณครับว่าไงลูก
ว่างยัง
ปะลอกก่อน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 
ว่าไงว่าไงลูก
ไม่ไม่
ปะลอก
พอดีว่าอ่าลองเขา
เห็นใครเลยนะ
เขาได้ลืมย้ายเซิร์ฟมาป่ะเนี่ย
ลองแฟมเขาแบบว่า
เขาใส่แฟชั่น
แล้วนะ
ปะลอกก่อนปะลอกก่อน
เยอะไปวะ
ไม่เห็นนะมึงเห็นใครวะ
ลองแฟมเขาโดนปลดไวลีนะครับเขาถามว่า
หรือว่าตัวกูบักเนี่ยไม่มีใครเดินเลยอะ
นี่ไงพี่ต้าเอา
อันนี้ทำยังไงกับรองแฟมเขาได้บ้างครับลุงตาต้าไปคุยได้ไหมอ่ะ
มึงมามึงมาแนวหนึ่งดิ เขาอยู่แนวหนึ่ง
ทำไมหนู
พอดีว่า
พี่สุด
เริ่มปลดไป
ง่วงๆอยู่
หล่อ
อ้าวเหรอ
ใช่มันอยู่อีกแนวหนึ่ง
พี่สุดหล่อ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับเรียกผมเหรอเอ้าผมก็เรียกกู
ที่อะไรมันออกโลกไปแล้วดิ
อะไรนะ แนวหนึ่งแนวหนึ่ง บอกไปอยู่เวลาอยู่เมืองเดียวกันก็ออกไปแล้ว โดนนะ โดนนะโดนอยู่แล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ตัดสินใจไม่ผมบอกไปแล้วว่าผมมาเดี๋ยวผมมาผมบอกไปแล้วผมบอกไปตั้งแต่วันนั้นแล้ววันที่เข้าแถวกระต๊อแล้วว่าเออเดี๋ยวผมไปคุยกับลุงก่อนผมขอไปคุยกับลุงก่อน เราขอไปคุยกับลุงก่อน เอ้ยเหมือนไม่มีใครเข้าใจกูเลยตอนเนี้ย
จุ๋ยแจ็คไปไหนอะเอาไอ้
มันย้ายแนวเปล่า
ใช่ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
มันย้ายแนวเปล่า
อ่าไม่มีผู้หญิง ก็ได้ค่ะ
โอ้สภานี่เย็นนะเนี่ย
บอกแอดมินได้ยัง
ทิเก็ตไปแล้วครับ
พี่ซอสครับ พี่ซอสเห็นที่มารีส่งไปหรือยัง มันลงได้ไหม
เข้าใจมึงอย่ามีไม่พร้อมหมายถึงว่าตอนไหนตอนนี้เหรอ
ไปจุกไปนะจุกไปนะ
ของให้เขาไปเปลี่ยนโลโก้
อุ้ย
จุกไปนะไว้เจอกันใหม่
เฮียละ
ครับ
บอกแจ็คด้วยไปแล้ว
ในมุมของ stream ถ้าไม่เข้าแก๊งมันไม่มีอะไรทำครับอ้าว อ่ะแล้วรุ่นใหญ่เมื่อกี้เขาบอกเป็น เอฟ ซี กูด้วยบอกไว้เลยกูบอกไว้เลยตอนเนี้ยกูจะกากันละเราฟังเมื่อวานมึงคิดถึงแก๊ง เจ เค แล้วคิดเจอเหรอเออประมาณนั้นแหละประจบแล้วกูจะประจบเลยคราวเนี้ยกูไม่สนด้วยยิ้มหน่อยจะเป็นเกมเมอร์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เออเจอกันว่าเออเจอกันเจอกันวันดีวันดี
แขวนไอ้ต้อยอ่ะไอ้ต้อยไปไหนอ่ะกูไม่เห็นมันเลยวะ
แจ็ครอจุกมาตลอดเลยนะ
เอามึงไปเอ้ยชกเหรอสัตว์ไม่เห็นเขาไม่เห็นมั้ยเนี่ยเห็นคนมั้ยเนี่ย
เห็นละ
รุ่นใหญ่อ่ะ
มาเพิ่มนี่เสียอะไรหรือว่าเอาก็ใส่ได้เลย
ไหนว่ารุ่นใหญ่ไปไหนวะ
เก้าสองครับใช่
ตามหารุ่นใหญ่ก่อนเนี่ย
โอเคพี่แต่ผมลืมให้บัตรแก๊ง
วันเดียวไม่อยู่อ่ะไอหมีเมาอ่ะ
ที่ลังเลเพราะส่วนใหญ่ที่เอา เจ เค ออกจริง
ไอ้ยบอกบอกบอกพวกมันแต่ละคนอ่ะที่แบบมีวอลหรือที่อะไรเข้าเข้าวอลได้ปะ
ไม่ผมไม่ลังเลว่าผมจะออกไม่ออกหรอกผมไม่ได้ลังเลเรื่องนั้นหรอกผมลังเลเรื่องเรื่องนี้มากกว่าเรื่องเรื่องเรื่องไปพูดกับเขามากกว่าแค่นั้นแหละผมลังเลเรื่องผมที่จะไปพูดกับเขาว่าผมจะพูดยังไงให้มันให้มันแบบว่า ให้มันดีอ่ะเข้าใจไหมเอาง่ายๆอ่ะ
เอางี้ปะไอ้ตั้มเสร็จเสร็จยังน้องเขาอยู่แก๊งกันมาเลย
ยังเลยพี่รอรอแม่งไปก็ไม่
สามนาทีเนี่ยไอ้ดอกขึ้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แบ่งไปเท่าที่มีก็ได้ถ้ามัน
เออกูไม่รู้ว่าผมจะไปเข้าไปพูดกับลุงยังไงอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
โอเค มันอยู่แก๊งแล้วตอนนี้ไปดีกว่า
โทษทีพี่
อยู่กับไมจี
แย่อยู่ตอนนี้
แต่แจ็คควรมาพูดเลยอ๋ออ้าวตกลงใครกันแน่
กูจะคุยมึงรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วจุกกูพอละจริงๆนะ
เออไม่ต้องคุยแล้วกูมีคำตอบแล้วไอ้เหี้ย
แลก
เรื่องรอเวลาไม่มีแล้วครับเฮียแลกหมดแล้วครับ
กูจะไม่พูดเรื่องเคี้ยนี่อีกแล้วนะกูบอกนะเรียกอะไรครับ
เลขหกสี่หนึ่งครับ ที่เลขอะไร
ไอ้เหี้ยนี่เป็นโรคอะไรชอบโรคโรคโยนโยนน้ำตาซึมให้กูอะ
สองหกหนึ่งหกครับ
อีเวน
ครับ
อันนี้แม็กลังสิตไม่ไปแล้วครับลังสิตครับไกลครับ ขออยู่แถวเวสเกตดีกว่า ชิล รถติดนิดเดียวด้วย เวลาไปตีไม้ได้ไหมกูอยากได้ไม้อะ
กูไม่มีของ
เอาไปเล่น airdrop
ไม่มีของ
ของมันใช้เยอะไหม หาจ่าดิหาคนจะเลอ่ะคนจะเลตอสอ่ะ
โทรเลย
ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ใครเลย
อยู่ปะล่ะ
แล้วมึงจะกลับมาหรือไปเลยพร้อมแซวว่ามึงทิ้งอ่ะ มึงมีไม้บอกอะไร
ไม่บวก
แล้วตีคีย์ปะ
กี่
คีคีย์แบบคีย์ง่ายปะหรือว่าคีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าคีย์ไง
เหมือนเดิมปกติ
มันตียากปะ
ไม่ยาก
มึงมีตังค์ปะล่ะมึงแน่มีตังค์ปะมึงเคยมาเล่นอ่ะ
ทำไม
ซื้อซื้อซื้อของตีหน่อย
อะไร
ซื้อซื้อซื้อของตีหน่อย
กูไม่ซื้อ
เนี่ยมันงกไง แต่มึงบอกว่ามันตีไม่ยากไม่เดี๋ยวกูคืนให้ก็ได้เดี๋ยวรอไอ้นี่มา รอกาชามา เป็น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 ไปทางนั้นได้ไหมเดี๋ยวมีกาชามาเดี๋ยวขอขอยืมก่อน
อะไร
ตีไม้เดี๋ยวกูเอาของให้
ไม่
อ่ะแล้วมันเป็นอะไรมันก็แค่ของตีไม้เป็นอะไรวะ
เออแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะกูถามเลยมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะ
กูไม่เป็นที่อะไรกูอยากได้ไม้
เออแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะก็กูก็ไม่ได้เป็นอะไรไงถ้ามึงไม่ได้เป็นกูก็ไม่ได้เป็นไง
เอาก็กูอยากได้ของตีไม้ ของตีไม้ไม่เยอะมันถ้าบอกไม่เยอะก็ไม่เยอะหรอก เอาแต่สวัสดิการแก๊งไง
อืมไม่เยอะก็ไปหาทำเองสิถ้าไม่เยอะอะเออ
ก็มันไม่มีไงไม่มีไงก็มึงมีไง
ก็รู้ไงเหี้ยก็รู้ว่าไม่เยอะก็ไปหาทำเองสิเอ้า
อ่ะแล้วมึงมีปะล่ะ ก็มีไม่มีก็ออกให้ก่อนไงมีออกให้ก่อนไง
กูไม่ให้ ไม่ ไม่ no เดี๋ยวกูไปขอลุงให้ก็ได้นะ ได้ปะ
ขออะไร
เดี๋ยวขอของมาตีให้มึงไง
เขาไม่ได้เล่นมีปัญญาอ่อนเขาไม่ได้เล่นที่นี่
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่ได้เล่นที่นี่เขาจะขอมึงได้ไง
เดี๋ยวกูขอคนใน เจ เค ให้ก็ได้
ใครอ่ะ
อ้าวคนฟาร์มไงคนถือของตู้ไง
มันมีเหรอครับแจ็คมึงพูดอะไรเนี่ยมึงพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
อ้าวทำไมจะไม่มีก็เคยมาเล่นนี่กันไม่ใช่เหรอ
ใครเล่น
โอ้จุกอย่าตอแหลตัวเองให้มันมากนัก
ตอแหลเหี้ยอะไรกูยังไม่เคยเล่นเลยกูอะ
มึงรู้อยู่แล้วใครมันเคยมาใครมันเคยเหี้ยอะไรมึงอย่ามาทำเป็นตัวเป็นไม่รู้ไม่รู้ความไอสัตว์
เอาอีกแล้ว กูจะไปรู้เหรอครับกูไม่ได้มากับเขา เออกูไม่ได้มากูจะรู้ว่าใครมาไม่มา
แก๊งมึงไงลูกพี่เวทไง
กูจะเอาแล้วกูจะรู้แหละมันมาไม่มากูจะไปรู้กูไม่ได้เข้ามา เออ
มึงไปทำแก๊งไก่เวทมึงก็ต้องรู้ว่าเวทไปไหนเอ้า
มันไม่ได้มาตอนที่กูอยู่แก๊งมันเนาะเออกูจะรู้ไหมล่ะ
ช็อกโกแลตครับเอาเรื่อง
เอาเรื่องหวานเจี๊ยบผ่าแรกช็อกโกแลตครับ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งมึนเว้ยแม่งมึนได้โลกูจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
พี่พี่ขอเพนห้าขวด
กูอีกเรื่องไปอีกเรื่องไอ้สัตว์
ต่อเลยครับ
ไม่มีในโลกอ่ะ
แก๊งเนี่ยแก๊งเนี่ยเนี่ยเปียกเนี่ยเปียกอยู่เนี่ย
ไหน
อะไรมันไม่มีอุ้ย
น้อง
เอ้ยสวัสดีครับพี่แจ็ค
เอ็งมีของตีไม้ปะสักชุดหนึ่ง
ของตีไม้เหรอครับพี่ เออของ
บูปิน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 
เออมันผมไม่มีไวเบครับ
แลกไว้ช็อกโกแลตครับ
ไวเบต้องทำไงนะ
ไวเบมันมันต้องตอนนี้คือ
หายากเนี่ย
ใช่ใช่พี่เพราะว่ามันมันแลกหนึ่งหนึ่งอันต่อไอเนี้ยที่อันใหม่มันใช้เยอะมาก
ผมมีครับขอได้ไหมครับเดี๋ยวผมตีเองก็ได้ครับ
มีอะไรมีอะไร
มีไวเบครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าไวไวเบใหม่อ่ะ
มีเหมือนกันครับ
เลขหนึ่งสองห้า
มีกี่อันครับมีกี่อัน
เลขอะไรนะ
มีห้าครับ
มีห้ามันใช้กี่อันพี่พี่แจ็คใช้สิบอันเหรอ
ไม่รู้เลย
ใช่
เราเราเราลองมาดูเดี๋ยวเราลองมาดูดิไม่ใช่ของเดียวเฮ้ย
โต๊ะ
เฮียรำเฮียรำเฮียรำ
ลองลองมาดูก่อนครับลองมาดูก่อน
ฮะมันพูดอะไรนะเมื่อกี้โต๊ะไหนวะเมื่อกี้ไวเบตีป่ะที่ผมมีอ่ะนี่ป่ะนี่มันอัปเกรดเนี่ย
เอาลิ
แล้วผมล่ะ
โต๊ะไหนครับโต๊ะไหนอ่ะโต๊ะไหนอ่ะ
โต๊ะบนสุดครับบนสุด
ใช่เหรอไปไว้ไกลจังอ่ะทำไมไปไว้ไกลจังวะ
โอ้เจอกันอีกแล้วนะครับ
เอ้ยเอ้ยเจอบ่อยไปเอง น่าจะสตาร์คู่กันนะนะเองนะเองมาทำอะไรเนี่ย
คิดครับ
เองมาทำอะไรเนี่ยน้อง
ผมก็มาเดินเล่นเปิดมาเช็คอินครับมาดูครับเหงาครับผมไม่อะไรทำ
กูเอส
ไอเตียวุ้นเหรอ
มามามาครับพี่ชายได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
หนึ่งครับ หนึ่งครับพี่
มาทำอะไรครับ
อันนี้บาปจัดใช่ไหม
สองสี่เจ็ดเก้าครับ
มาทำอะไรพี่ตีวุฒิเหรอ
จะตีวุฒิครับใช่ครับ
เลขอะไรครับพี่
ครับ
เล
เลขเลยนะขออีกที
ไม่มีไม่มีของ
อย่านี่มัน
ไหนวะไหนวะ
พี่ก็เขาบอกเขาขายก่อนเดี๋ยวเขาให้ยืม
ตีบูปินใช่ไหมชัดไม่ได้ตีไม้ใช่ไหม
เลขอะไรครับ
เลขอะไรครับ
ถูกไหมไวเบเนียมเนี่ยเหรอ
สองสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดเก้า
สิบอัน
ให้แล้วครับสองหนึ่งศูนย์เก้าครับ
สองสี่เจ็ดเก้าใช่ไหมครับ
ครับสองหนึ่งศูนย์เก้า
เออเมียนเก่าว่ะไอ้เหี้ย
สองหนึ่งศูนย์เก้าครับ
มันเป็นมันมันเป็นอันนอนอ่ะ
ต่อยกันใต้ใต้ทางด่วนอะเคยเห็นนะ
เหนื่อยว่ะเฮ้ย
ที่เขาต่อยแบบ street fight อะ street fight อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
ได้ได้ได้รูปได้
อะไรนะครับอะไรนะ
มันเป็นไวเบมันเป็นไวเบนอนเอียงครับผมมีไวเบตั้งอ่ะมันคนละอันเดียวกันปะ
ได้ครับมันมีสองอันเก่ากับอันใหม่ใช่
โคราชครับไอไอไวเบต้าอันเก่าครับ
ใครจะเซ็ตของ
โอ้ผู้หญิงยังขำอะ
ไม่มีเหรอ
พี่เราไม่พี่ดูผิดพี่ขอโทษ
อะไรครับมันอันใหม่กันแล้วครับ
ไม่มีไม่มีเหรอครับ ไม่ไม่ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับอันเก่าอ่ะ
ร้านเก่าไปทำอะไรได้ครับแลกแลกอันใหม่ได้ไหม
ก็ผมบอกว่าให้แลก
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อ๋อผมมีผมมีอันนี้
อันอันใหม่ไง
เคี้ยว
ผมมีอันนึงผมมีอันนึงอันอันใหม่อ่ะ
ใครใครจะเซ็นนะ
มีอันนึงมีอันนึง
บอกอะไร